เมาเาเาเอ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 าพวกผู้สงครามมาเอาาอาู้สครามมาไปเคลนมาขึ้นมาขึ้นมาใครจะยิงขึ้นมากกกกอแล้วไปาาเย่าเิงเหย่อเิงย่าเพิงเยื่อๆฟิเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยยิงดิยิงดิยิงดนมยิงดอยิงดุ่ยิงไอ้นุ่มยิง ยังอยู่อยู่ใกล้ๆแล้วกูยิงไม่โดนไอ้ยิ่งมึงยิงมันดิใช่หรอาไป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 ผู้กองขึ้นมาเลยถูกวิดแล้วจอดกันจอดกันจอดกันกมติดประตูให้เข้าไม่ได้ไม่ระวังเดี๋ยวหมาป่ามันจะออกมาพงพงอยู่ข้างนอกก่อนพงพงอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวกูไปล่อมันออกมาไอ้โถเอาแล้วก็โต

来哥，来哥，操、哦，我难过。